นี่ก็คือเทสแคนเป็นคนแรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเขาไม่รู้ก็เลยเปิดสกิล 2 ไปก่อน โอเค เริ่มการต่อสู้ จังหวะนี้ครับ โอ้โห มังกร what the fuck ว้าว ความค้างก็มาเยือนไอสัตว์ โอเค แช่แข็งโดนแล้วไง หลุดไหมไอ้เหี้ยหลุด แม่งเอ้ยค้างไอสัตว์ นี่แหละสาเหตุที่เกลียดมังกรแม่งโคตรค้างเลย ไอสลัดผักเอ้ย ไม่นะ กูตาย เอ้ยไม่โดนจะขี้เจอสกิล 2กูเป็นไง มังกรขาว what the fuck โอ้พระเจ้ากูแพ้ นั้นก็ไปดูไปเชิญเขาเข้าแคนกัน ดูดิ ก็เชิญละ โอเค รอเขารับ ตึ๊บ รับยัง รับยัง โอเค รับแล้วโคตรเท่เลยว่ะ